อ่ะคลิปนี้ แหมกระแสหมอดู มาแรงจริงครับมาแรงจนผมรู้สึกว่าตัวเองต้องออกมาพูดออกมาทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือคลิปเนี้ยไม่มีสคริปต์เลยผมแค่รู้สึกว่าผมอยากออกมาพูดอะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็ในฐานะที่ตนเองก็ทำอาชีพเนี้ย เรากล้าพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นนักพยากรณ์เราเป็นหมอดู แต่เราเป็นหมอดูที่เราไม่ได้อยู่ๆจะ อะไรขึ้นมาเงี้ยแต่มันเกิดจากศาสตร์นะครับจากศาสตร์จากศิลป์ที่เราเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่พรหมญาณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ มันมีความจับต้องได้แต่ถามว่า ด้วยความที่ภาพของความเป็นหมอดูอะแค่พูดชื่อมาผมเชื่อเลยบางคนแม่งอีละ มีเพื่อนเหมือนกันที่ เป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะครับ ก็มีการ ถามแหละก็รู้ว่าเราเป็นหมอดูเอ้ยมันเป็นอะไรยังไงวะถามเหมือนจะห่วงใยเหมือนจะใส่ใจแต่ก็เอาไปพูดลับหลังว่า ไอ้เฟิร์สอะหากินด้วยการหลอกลวงชาวบ้าน นะครับ ทุกสังคมทุกพื้นที่มีคนดีและไม่ดีอยู่ในนั้น หมอ แพทย์ ก็มีทั้งดีและไม่ดี นะครับตำรวจก็มีทั้งดีและไม่ดี มันไม่ได้หมายความว่าคนเป็นหมอดูจะต้องไปหลอกลวงทุกคนจริงปะ ใช่ไหมมันคิดตรรกะอย่างนั้นมันก็คงไม่ได้แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ คนบางคนเขามี อาจจะมีเรื่องของเซนส์อาจจะมีเรื่องของการฝึกจิตฝึกอะไรมาเงี้ยครับ เขาอาจจะล่วงรู้เห็นนู่นนี่นั่นได้แต่ถามว่านั่นใช่ประเด็นสำคัญปะ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ เราจะอยากรู้ในอดีตที่มันเกิดขึ้นไปแล้วทำไม สิ่งที่ดีมันคือการที่เราล่วงรู้ถึงอนาคตที่ อาจจะเกิดขึ้นแต่ถ้ามันดีไม่ดีเอ้ยเราก็จะได้แก้ไขได้เราจะได้รับมือได้ทัน เนี่ยครับคือสิ่งที่อาจารย์ผมสอน คนดูดวงอดีต แม่น ดูดวงปัจจุบันดี เป็นเรื่องที่ ใครก็ทำได้แต่คนที่จะดูดวงอนาคตแล้ว สามารถที่จะให้คำแนะนำสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือ ลูกดวงได้แล้วเขามีชีวิตที่ดีอันเนี้ย คือหมอดูที่เก่ง นะครับ แล้วผมก็พยายามเป็นคนแบบนั้นอยู่ ด้วยเช่นเดียวกัน ครับแล้วก็ในคลิปนี้ครับผมมีการอยากจะมา บอกอยากจะคุยเรื่องหมอบีแหละ เพราะว่าส่วนตัวแล้วอะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดข่าว นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่หมอบีมาออกคลิปความลับสวรรค์ ผมใจหายมาก ผมมองว่าเขาน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสุขภาพ คือดูแล้วจะไม่อยู่แล้วจะอนุอย่างนี้นี่แล้ว แล้วผมมาติดตามเขามาตั้งแต่ก่อนที่ผมเป็นหมอดูอีก ก่อนที่ผมจะเรียนจบอีก มันเลยเป็นการที่เหมือนแบบผมถึงแม้ผมจะดูเขาผ่านคลิป แต่ผมก็รู้สึกผูกพันกับเขานะ แล้วก็ผมเองอะ ด้วยความที่เวลาเราทำงานสายเนี้ย เราก็อยากมีไอดอล แล้วผมก็เอาหมอบี เป็นไอดอลว่าเนี่ยสักวันหนึ่งเราอยากเป็นแบบเขาที่ว่าเฮ้ยเขาดูเป็นคนที่เก่ง ให้คำแนะนำได้ดูเป็นคนที่เฮ้ยมีความน่าเชื่อถือ มีหลักธรรม มีหลักการ พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ เหมือนคนอกหักเลยครับ ยิ่งกว่าอกหักอีก นะครับ ผมรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแบบนี้วะ แล้วพอดูโหนกระแส แล้วก็ไปดูตามเพจเก่าเขาไปส่องเฟซเขาอะนะ ผมย้อนไปเลยผมย้อนตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเพจ ผมย้อนไปดูแล้วแบบ มันเหมือนคนน้ำตาตกในว่าแบบ เป็นแบบนี้ได้ยังไงวะ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงวะ อะไรเงี้ย คือผมเสียใจนะเว้ย ผมเสียใจ แล้วครั้งเนี้ยเป็นการเหมือนแบบสอนตัวเองเลยว่าเราไม่ควรที่จะยึดใคร เป็นหลักอีกแล้วอะสิ่งที่เราควรยึดที่สุดมันคือเรื่องของพระธรรมนะครับ ผมตั้งใจใส่เสื้อนี้เลยนะ เนี่ย เสื้อเนี้ย ของหลวงตาวัชรชัยนะครับ เป็นวัดที่ผมไปบวชคือวัดเขาวงถ้ำนารายณ์นะครับ อย่าประมาทเลยลูก เนี่ยผมก็เอามาสอนตัวเองเนาะ ว่าครั้งเนี้ยเราคงพลาดไปแล้วแหละ แต่ครั้งหน้าเราจะพยายามไม่พลาด เราจะไม่ยึดถือใคร ไม่ฝากใจไว้กับใคร สิ่งที่ควรฝากใจที่สุดก็คงเป็นตัวเราเองที่เราต้องศึกษาเองแล้วแหละ เราจะไปคอยเชิดชูสรรเสริญคนอื่นที่เขาประเสริฐ ทำไมในเมื่อเราเองก็สามารถทำได้ ในเมื่อเราสามารถที่จะศึกษาพระธรรมได้ ในเมื่อเราสามารถที่จะมีคุณธรรม มีจริยธรรมได้ แล้วไม่ต้องมาคอยคาดหวังกับคนอื่นว่าคนอื่นจะต้องเป็นไปแบบที่เราคาดหวัง แต่เราเริ่มจากการที่เราทำด้วยตัวเอง อาจจะไม่คาดหวังกับตัวเองนะ แต่คือเหมือนแบบอย่างน้อยเราก็ ทำในสิ่งที่เราเห็นว่า เอ้ย มันก็ควรจะทำ ศึกษาในสิ่งที่ก็ควรที่จะศึกษานะครับ แล้วก็เมื่อคืนอ่ะ ผมได้ฟังของคลิปอาจารย์พรหมยานที่เกี่ยวกับเรื่องของใครเป็นหมอดูตัวจริง ใครเป็นหมอเดาอะไรเงี้ยนะครับ มีคำพูดหนึ่งที่อาจารย์เขาบอกว่า เบื้องบนน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอ่ะ เขาจะมายุ่งกับเรา ทำไม คนที่จะเป็นองค์เป็นอนุนอันนี้อันนั้น คือเขาอยู่ในจุดนั้นแล้วอ่ะเขาคงไม่อยากมาคุกคีกับความเป็นคนสกปรก หรอก แค่เศษเหงื่อเศษใครเงี้ยคือเทวดาเขาก็อีแต่แย่อยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหม แล้วมีความเหมือนแบบ เรื่องทรง เรื่องการองค์ลงอะไรเงี้ย มัน 99% มันแทบไม่เป็นความจริงเลยอะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เงี้ย ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่เชื่อ กับความเป็น เข้าทรงองค์เจ้าแบบนั้นนะครับเอาอะไรไม่รู้มาอ้างเงี้ยไม่เชื่อ ไม่เชื่อและไม่ศรัทธา ไม่ทำให้เกิดปัญญาด้วยนะครับแล้วก็ อาจารย์พรหมยานก็ยังมีการบอกด้วยเหมือนกันว่า มันไม่ใช่ว่า ของจริงอะไม่มีแต่มันมีแล้วมันน้อยแล้วก็ถ้าจะเกิดขึ้นกับใครบางคนจริงๆคนนั้นต้องมีพันธะมีสัญญาบางอย่างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นจริงๆแต่ คนที่เขาจะมาเขาไม่ได้มาแบบตาสีตาสานะเขาต้องเป็นคนที่มีศีลธรรมประกอบไปด้วยปัญญาประกอบไปด้วยความสามารถหลายอย่างมันไม่ใช่อยู่ๆแบบโอ้โหวันนี้องค์ลงเว้ยโอ้องค์ปูมันก็ <laughs> แค่พูดมันก็ขำแล้วอ่ะมัน ผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อนะแล้วไอ้อะไรที่เหมือนแบบเวลาดูดวงแล้วก็หันไปถามว่าไอ้อย่างนี้เหรอลูกอย่างนั้นเหรออ๋อใช่เหรอแล้วก็หันมาบอกเนี่ยพระพิฆเนศบอกมาอย่างเงี้ย ผมไม่เชื่อนะเว้ย ผมไม่เชื่อนะถึงผมจะเป็นหมอดูผมว่า <laughs> เราควรจะมีแก่น ในการยึดถืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ จาก อะไรครั้งเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นหมอปลายก็ดีหมอบีก็ดี ทำให้ผมรู้ว่าเราไม่ควรที่จะไปพูดอะไรพร่ำเพรื่อแล้วก็ มีครับมีเรื่องของคนที่เขาเป็นหมอดูแล้วก็ แหมมันต้องโชว์ภูมิมันต้องทัก ระวังนั้นเนี่ยเดี๋ยวกาแฟเนี่ยเดี๋ยวจะเลิกกันผมมีเลยตอนแรกเรานับถือเขานะเพราะว่าก็เป็นหมอดูด้วยกัน ที่เขาเองก็ ถามว่ามีพระคุณไหมก็มีที่ชักจูงเราพาเรามาทำแล้วก็เหมือนคอยแนะนำนู่นนี่แต่อยู่ๆมาทัก ว่าผมกับแฟนจะต้องมีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ภายในเวลานู่นนี่นั่นโดยที่เราไม่ได้อนุญาตย้ำนะครับเราไม่ได้อนุญาตใครมาทักแบบนี้นะคุณตบปากเขาเลยนะเอ้ยพูดเล่นไม่ได้เราจะแนะนำให้คน ทำร้ายร่างกายกันไม่ได้แต่มันหมายถึงว่าอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อคือบางคนเขา ไม่รู้นะอยากอวดหรืออยากโชว์ศักยภาพอะไรก็ตามแต่ เอาเป็นว่าไม่ต้องไปเชื่อหรอกครับ การดูดวงไม่ควรจะเชื่อทุกอย่าง นะครับแต่เราควรที่จะพิสูจน์มันด้วยตัวเองว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่ามันอันนู้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมอ่ะคงอาจจะได้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเรื่องดวงอีกเยอะแหละเพราะว่าผมอยากพูดเยอะอยากพูดเยอะนะครับคลิปนี้ก็เหมือนมาเป็นเรื่องของการระบายด้วยเรา เนาะ เราติดตามหมอบีมาแบบหมอบีนี่หนักเลยผมอะผมซึมเลยนะ <laughs> ผมซึมไปเลยนะ เรา คาดหวังกับเขาเยอะ ผมอะ ใน Twitter อะผมลงไว้เลยนะในตอนที่เขาป่วยว่าเอ้ยขอให้เขาหายดีขอให้เขาแข็งแรง เราพูดติดตามผมเขาก็รู้ว่าผมเองอะ ก็มีความศรัทธาในตัวหมอบีมาก คิดดูดิเราแบบเราไม่รู้ว่าในขณะที่ แต่ละข่าวแต่ละวัด แต่ละพระแต่ละองค์เงี้ย มีข่าวแบบเนี้ย เราหันหน้าไม่ถูกเราไม่รู้ว่าเราต้อง ไปทำบุญกับใครที่เขาเป็นของจริงที่เขาดีจริงๆเงี้ยแล้วอยู่ๆมาวันเนี้ยไอ้คนที่เราคิดว่าเขาอ่ะจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ในเรื่องของการทำบุญในเรื่องของศาสนา เกิดแบบเนี้ย มันโคตรเคว้งเลยนะเว้ยผมรู้สึกแบบ แล้วเราจะยังเหลือใครอีกที่เรายังสามารถ ไปนับถือได้อ่ะ แล้วผมพูดอย่างเงี้ยกับแฟนแล้วแฟนผมสวนว่าอะไรรู้ป่ะแฟนผมสวนบอกว่า แล้วทำไมต้องไปพึ่งคนอื่นอ่ะ จะทำก็ทำเองสิ ผมแบบ อุด shot feel แม่เบรก ตัวเบรกระดับแม่นะครับ shot feel มาแล้วผมก็แบบ สิ่งที่พูดก็มีเหตุผลแม้จะแอบหงุดหงิดกับคำพูดนั้นก็ตามแต่เราก็รู้สึกว่า เถียงไม่ได้เถียงไม่ได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้มันคงเป็นการมาระบายแล้วก็ เชื่อว่าคงมีคนหลายคนที่เห็นในแบบเดียวกันกับผมนะครับ เราคงไปแบบ <sighs> ฝากอะไรกับคนอื่นมากไม่ได้แล้วแหละมันคงเป็นตัวของพวกเราเองนะครับ พุทธศาสนิกชน พูดก็ติดติดขัดขัดนะครับชาวพุทธทั้งหลายเนาะเราคงต้องกลับมาที่ตัวเองได้แล้ว ว่า จะไป ประเสริฐกับใครคิดว่าอะไรยังไงใครคนนั้นดีคนนั้นดีคนนู้นดี ก็คงจะไม่ได้สุดท้ายต้องย้อนกลับมาที่ตัวเองว่า ตัวเราเองอะดีหรือยัง เรา ศึกษาพระธรรมแค่ไหน เรา เข้าใจคำว่าบุญจริงหรือยัง ในขณะที่โลกมีแต่ความวุ่นวายเราจิตใจสงบบ้างหรือยัง เนาะ ถอนหายใจคือมันนอยมันเสียใจกับสิ่งที่ เรื่องเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆ นะครับใครเป็นแบบนี้ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะเราจะได้ปลอบกัน ผมอะถึงแม้จะเป็นอาชีพหมอดูอะแต่ผมพูดตามตรงว่าผมก็ไม่ได้อยากให้คนมาดูดวงหรอกผมอะเปรียบตัวเองเป็นเหมือนมันจะมียุง อยู่พันหนึ่งที่มันจะไปคอยผสม กับตัวอื่นพันธุ์อื่นๆแล้ว ไอ้ยุงไอ้เนี่ยไอ้ยุงที่พิเศษเนี่ยมันเป็นยุงที่เหมือนมันไปผสมกับใครแล้วไอ้ตัวนั้นอะพวกนั้นมันจะเป็นหมันแล้วมันจะลดประชากรยุงผมอะเปรียบตัวเองเหมือนไอ้ยุงอันนี้แหละ ที่เราคาดหวังว่าคนมาดูดวงกับเรา เขาจะได้อะไรกลับไป แล้ววันหนึ่งเขา ถึงฝั่งฝันแล้วเขาไม่ต้องมาดูแล้วอะ ผมมาคาดหวังแบบนั้น แล้วผมเองก็ คืออยากมีตังค์ไหม เราก็อยากมีแหละ แต่เรารู้ว่าอาชีพเนี้ยมันไม่ได้เป็นอาชีพที่ทำแล้วมันจะรวย นะครับ ผมรู้อย่างนั้น แต่ถามว่าอันเนี้ยมันเป็นอาชีพที่มันเป็น passion มันเป็นเรื่องของใจล้วนๆ ที่เราอยากมาทำ แล้วมันก็สร้างตัวให้เราได้จริง แต่ไม่ใช่อาชีพที่ทำให้เรารวย สิ่งสำคัญเลยเป็นการที่เราก็ต้องไปคอยหาโอกาสว่า เอ้ย เราจะทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างกับความรู้ที่เรามี เนี่ยครับ ผมเลยมาทำช่อง ผมเลยมาทำอะไรต่างๆ เพื่อทำให้ตนเองเหมือนแบบมันมีความก้าวหน้ามากกว่านี้นะครับ เพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องขึ้นค่าครู แต่เราได้รายได้จากทางอื่น แล้วการดูดวงเนี่ยก็เป็นเรื่องของการพูดคุย การแลกเปลี่ยน นะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละ ผมพูดเลยก็ไม่รู้ไปเรื่อยเลย หวังว่าจะมีคนฟังแล้วเขาก็เหมือนแบบ เข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อเนาะ อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงสัญจร <sighs> จบด้วยคติแบบเท่ๆสไตล์ ผมนะ ก็คือการดูดวงควรประกอบไปด้วยสติปัญญาและการพัฒนาตัวเอง นะครับ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีครับ บ๊ายบาย